बाहुं सहस्रमभिनिर्मित सायुधन्तं गिरिमेखलं मुदित।
พระพุทธศาสนาก่อกำเนิดขึ้นในชมพูทวีปคือประเทศอินเดีย แล้วแผ่ขยายไปทั่วทั้งทวีปเอเชีย กลายเป็นศาสนาหลักของหลายประเทศในภูมิภาคนี้ ในอินเดียเองพระพุทธศาสนาได้เจริญแพร่หลายจนกระทั่งถึงพ.ศ. 1700 เศษจึงได้สิ้นสุดลงเพราะปัญหาทั้งภายในและภายนอก ประจักษ์พยานที่ทำให้เราได้ทราบว่าพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองจริง คือหลักฐานทางด้านโบราณคดีที่มีปรากฏทั่วไปในประเทศนี้ วันนี้เราจะพาท่านทั้งหลายไปชมโบราณสถานเหล่านั้นในรายการ ท่องแดนพุทธภูมิขอเรียนเชิญทุกท่านรับชมได้ณบัดนี้
बाहुं सहस्रमभिनिर्मित सायुधन्तं गिरिमेखलं।
ขอเจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้รายการท่องแดนพุทธภูมิก็ได้มาพบปะกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เป็นตอนที่ 166 จะนำพาท่านทั้งหลายไปชมพุทธสถานขนาดใหญ่ที่สุดในภาคเหนือของอินเดีย ที่ศรีนคร เราเดินทางออกจากสนามบินสุวรรณภูมิซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของการเดินทาง มุ่งตรงไปทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ที่นี่ก็คือชมพูทวีปทางตอนเหนือ ปัจจุบันก็คือประเทศอินเดียนำพาท่านทั้งหลายไปชมพุทธสถานแห่งหนึ่งที่มีความสำคัญและก็ใหญ่ที่สุดในอินเดียภาคเหนือ ที่นี่ก็คือ ปริหาสโปราหรือปาราสโปราพุทธสถานแห่งนี้ห่างจากศรีนครประมาณ 27 กิโลเมตร อำเภอพารามูลล่า รัฐชัมมูและกัสมีหรือแคชเมียร์ห่างจากตัวเมืองไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ปริหาสปุระนั้นเคยเป็นเมืองหลวงแทนที่ศรีนครหลายราชวงศ์เลยทีเดียว เราเดินทางในวันที่ 28 พฤษภาคม 2566 โดยออกจากศรีนครหรือศรีนาคา ตามเส้นทางเล็กๆภายในชุมชนนั้นผู้คนก็ค่อนข้างแออัด สภาพของถนนก็ลาดยางอย่างดีแต่ค่อนข้างคับแคบนิดนึง ขับมาไม่นานเราก็ผ่านสวนสาธารณะโมกุล เรียกว่าสวนสาธารณะมุขันการ์เด้นนิชัด มีน้ำตกสวยงามเลยทีเดียว เราไม่มีโอกาสได้แวะเข้าไปชมเนื่องจากเวลาจำกัดก็เลยถ่ายเฉพาะบริเวณด้านนอกให้ท่านทั้งหลายได้ชมบรรยากาศสวยงาม มีภูเขาอยู่ด้านหลังเป็นฉากกั้น จากนั้นก็ผ่านบึงขนาดใหญ่เรียกว่าด่านเล็ก ซึ่งเป็นบึงใหญ่มากผู้คนก็นิยมหาปลามั่งทำอาชีพค้าขายบ้าง หรือบางทีก็ทำเรือสำราญแล้วก็ให้คนเข้าไปพักภายในเรือสำราญที่บึงแห่งนี้ เป็นบึงน้ำจืดขนาดใหญ่ท่านทั้งหลายสวยงามเลยทีเดียว คนไทยส่วนใหญ่ถ้ามาแคชเมียร์ก็มักจะมาพักที่โรงแรมที่เป็นเรือภายในบึงแห่งนี้ จากนั้นก็เข้าสู่ถนนสองเลนฝั่งทางด้านซ้ายนี่ก็มีต้นไม้ปลูกสูงใหญ่เลยทีเดียว บรรยากาศร่มรื่นน่าดู จากนั้นเราก็มุ่งตรงมาทางด้านนี้ เป็นถนนสองเลน ป้ายทางด้านหน้านั้นบอกว่ามาถูกทางแน่นอน เราก็เลี้ยวขวา จากนี้ไปประมาณ 4 กิโลเมตร ผ่านทุ่งไร่ปลายนาของชาวบ้าน ทางเข้าสู่พุทธสถานแห่งนี้ก็เป็นเลนเดียว เมื่อไต่ระดับความสูงขึ้นมาสักเล็กน้อย อันเนื่องจากพุทธสถานที่นี่นั้นตั้งอยู่บนเนินสูง แต่ก็ไม่ใช่ภูเขา บริเวณสองฝากฝั่ง ก่อนที่จะถึงพุทธสถานแห่งนี้ก็มีอาคารสถานที่ทั้งโรงเรียน แล้วก็ตึกรามบ้านช่องกระจายอยู่ทั่วไปสมัยก่อนนั้นไม่ค่อยมี แต่ปัจจุบันนี้ผู้คนก็เข้ามาอยู่อาศัยเต็มพื้นที่แล้ว สุดท้ายเราก็มาถึงที่นี่นั้นก็คือปริหาสปุระพุทธสถานขนาดใหญ่ที่เรากำลังจะเดินทางมาที่นี่ในหุบเขากัสมีหรือแคชเมียร์แห่งนี้ ปริหาสปุระหรือปาราสโปรานั้นเราเคยมาครั้งหนึ่งนั่นก็คือ ในวันที่ 16 สิงหาคม 2552 เรามาในตอนนั้นก็ยังไม่เก็บค่าเข้าชมแต่อย่างไรก็นำภาพในสมัยที่อาตมามาถ่ายใหม่ๆปี 2552 มีดอกทานตะวันปลูกไว้การดูแลก็ยังไม่ดีเท่าไรนักแต่ว่าก็เป็นสัดเป็นส่วนมีอาคารภายในนั้น 3 แห่งซึ่งจะได้ให้รายละเอียดท่านทั้งหลายต่อไปนี่คือภาพถ่ายที่อาตมาถ่ายไว้ในปี 2552 ในช่วงที่กล้องดิจิตอลเริ่มมีบทบาทมากขึ้นแทนที่กล้องฟิล์ม กลับมาที่สภาพในปัจจุบันเรามาวันที่ 28 พฤษภาคม 2566 เจ้าหน้าที่ที่ดูแลสถานที่แห่งนี้เป็นชาวมุสลิม มีนามว่าซาอิดมูฮัมหมัดก็เป็นเจ้าหน้าที่ของกรมโบราณคดีของอินเดีย พุทธสถานที่นี่เปิดตั้งแต่ 9 นาฬิกาจนกระทั่งถึง 17 นาฬิกาทุกวันเลยทีเดียว ในหนังสือราชตลังคินีซึ่งแต่งโดยบัณฑิตกันหนะซึ่งเกิดในช่วงประมาณพ.ศ. 1691 ก่อนที่ศาสนาอิสลามจะเข้ามายึดครองหุบเขาแคชเมียร์แห่งนี้ เขาได้บันทึกไว้ว่าสังฆารามที่ปริหาสปุระนั้นสร้างประมาณพ.ศ. 1267 หรือค.ศ. 724 โดยพระเจ้าลลิตาทิตแห่งราชวงศ์กาละโกตะในบันทึกของพระถังซัมจั๋งที่เดินทางมากัสมีหรือแคชเมียร์นั้นไม่ได้ระบุสังฆารามแห่งนี้อันเนื่องจากว่าสร้างในภายหลังหมายความว่าพระถังซัมจั๋งกลับประเทศจีนแล้ว 94 ปีจึงมีการสร้างสังฆารามแห่งนี้ขึ้นมาจึงไม่มีในบันทึกของท่านจากนั้นเราก็ได้ซื้อตั๋วราคาอินเดียแล้วก็เดินเข้าไปพุทธสถานแห่งนี้ปัจจุบันมีทั้งหมดอยู่ 84 ไร่ที่กันไว้เป็นเขตโบราณสถาน เมื่อเดินเข้ามาแล้วก็ขออนุญาตมา ตรงบริเวณป้ายแห่งนี้ ซึ่งเป็นป้ายที่ทางกรมโบราณคดีของอินเดียได้มาติดป้ายไว้ ซ้ายก็เป็นภาษาฮินดี ขวาก็เป็นภาษาอังกฤษ ก็เขียนว่า Ancient Stupa Monastery Chaitya Together with Adjacent Lands Parihaspora ก็คือสถูปโบราณ วัดและพระเจดีย์พร้อมกับบริเวณรายรอบเมืองปริหาสโปรา จากนั้นก็จะพาท่านทั้งหลายเข้ามาชมโบราณสถานแห่งแรก สังฆารามที่นี่นั้นใหญ่โตมโหฬารเลยทีเดียว ก่อสร้างด้วยอิฐดำซึ่งเป็นอิฐลักษณะพิเศษของอินเดียภาคเหนือ ฝั่งทางด้านขวานี่ก็เป็นหินก้อนขนาดใหญ่เลยทีเดียวนำมาสร้างวิหารช่วงบูรณะก็เลยเอาวางไว้ตรงนี้ไม่เอาไปวางไว้ในที่เดิม จุดแรกที่จะพาท่านทั้งหลายมาชมในวันนี้ก็คืออาคารหมายเลขหนึ่งอาคารแห่งนี้มีชื่อว่าจังกุณวิหาร ตั้งชื่อตามมหาอมาตย์ของพระเจ้าลลิตาทิตผู้ควบคุมในการสร้าง กว้างยาวเท่ากันก็คือ 34 เมตร สูงประมาณ 2 เมตร ตรงบริเวณบันไดนี้ก็ทำบันไดไว้ทั้งหมด 9 ขั้น เดินขึ้นมาข้างบนอาคารหลังแรกแห่งนี้ที่อาตมาจับอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือฐานของเสาวิหารแตกหักก็เลยนอนอยู่ตรงนี้ ฝั่งทางด้านนี้ก็เป็นฐานของวิหารเหมือนกัน เป็นที่ตั้งของเสาใหญ่โตมโหฬารเลยทีเดียว เป็นศิลปะคล้ายๆกับโคริเทียน ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมที่ได้รับอิทธิพลจากกรีกหรือโรมัน จากนั้นก็พาท่านทั้งหลายเดินขึ้นไป สี่เหลี่ยมตรงนี้ก็เป็นฐานของเสาเหมือนกัน สังเกตดูจะเจาะรูตรงกลางเพื่อทำเดือยลงไป เพื่อให้เสานั้นไม่หักโค่นหรือล้มลงง่ายๆ ส่วนฝั่งทางด้านนี้ก็เป็นเสาวิหารเหมือนกันก็นอนอยู่ตรงนี้ เส้นผ่าศูนย์กลางนี้ประมาณเกือบเมตรหนึ่งเลยทีเดียว ทำด้วยหินดำซึ่งก็หาได้ง่ายในบริเวณแถวนี้ นี่คือจังกุณวิหารสร้างโดยมหาอมาตย์จังกุณะ ซึ่งเป็นมหาอมาตย์ผู้ใหญ่ของพระเจ้าลลิตาทิต เส้นผ่าศูนย์กลางของวิหารนี้กว้างยาวเท่ากันนั้นก็คือ 34 เมตรเลยทีเดียว ก่อด้วยหินดำแข็งแรงทนทานมาก วิหารแห่งนี้ถ้าสมบูรณ์น่าจะใหญ่โตมโหฬารเลยทีเดียว แต่ว่าได้ถูกทำลายลงในช่วงที่กองทัพมุสลิมเข้ายึดครองหุบเขาแห่งนี้ ส่วนตรงบริเวณนี้เนี่ยก็เป็นหินสกัดใหม่ที่ทางเจ้าหน้าที่สกัดหินเพื่อเสริม บริเวณวิหารในส่วนที่ทรุดโทรม ส่วนหินตรงบริเวณนี้เนี่ยก็เป็นชิ้นส่วนของวิหารเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่ได้เอาไปวางไว้ในที่เดิมก็เลยเอามาเรียงไว้ตรงบริเวณแถวนี้ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็เป็นลวดลายของวิหารที่แตกหักลงมาก็เอามาวางไว้ที่พื้นข้างๆ น่าเสียดายเหมือนกันน่าจะเอาไปเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ นี่ก็เป็นแนวของหินที่แกะสลักเป็นลวดลาย ปัจจุบันนี้ก็เอามาวางไว้ข้างๆตรงนี้ จากนั้นก็จะพาท่านทั้งหลายมายังอาคารหมายเลข 2 อาคารหมายเลข2เนี่ยก็ไม่ได้ทำฐานลวดลายก็คือเอาหินมาเรียงขึ้นไปข้างบน ความสูงก็ประมาณ 2 เมตรเศษๆยาวนั้นก็ 60 เมตร กว้างยาวนั้นเท่ากันความสูงก็ประมาณ 3 เมตร สังเกตดูผนังของอาคารหลังนี้เนี่ยเรียงขึ้นไป 5 แถว โดยสกัดหินให้เป็นก้อนเป็นก้อนอาตมาก็เลยถือโอกาสนับดู ส่วนบันไดของอาคารหลังนี้ก็ประมาณ 6 ขั้น เมื่อขึ้นมาข้างบนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จุดประสงค์ของอาคารหลังนี้นั้นก็คือสร้างเป็นวิหารเป็นที่จำพรรษาของพระสงฆ์นั่นเอง สังเกตดูใหญ่โตโมโหลานมากท่านทั้งหลายเป็นอาคารสี่เหลี่ยม เมื่อเข้ามาภายในบริเวณด้านในก็จะทำเป็นห้องเรียงรายกันเลยทีเดียวนั่นหมายความว่าพระสงฆ์จะจำพรรษาภายในห้องเหล่านี้ แต่ละฝั่งนั้นก็จะมีทั้งหมดอยู่ 8 ห้อง รวมแล้ว 32 ห้องเลยทีเดียว นั่นหมายความว่าพระสงฆ์สามารถจำพรรษาได้อย่างน้อย 32 รูป ถ้าอยู่ 2 รูปต่อห้องนั้นก็อาจจะได้มากกว่านี้อีก สังเกตตรงบริเวณหินที่อาตมาเหยียบอยู่ตรงนี้ก็จะมีการสกัดหินเป็นร่อง ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นประตูเดินเข้าไปภายในห้อง ส่วนตรงบริเวณนี้ก็เป็นหินที่สกัดเป็นบ่อน้ำไว้ใช้ล้างเท้าหรืออย่างไรไม่ทราบ แต่ว่าก็มีร่องรอยสกัดหินเป็นรูลงไปอย่างที่อาตมาจับให้ดู เป็นของเก่าไม่ใช่ของใหม่ที่สร้างในภายหลัง วิหารหลังที่สองนี้ก็เป็นที่จำพรรษาของพระสงฆ์หรือจะพูดเป็นภาษาไทยก็คือเป็นกุฏิที่อยู่ของพระนั่นเอง มี 32 ห้อง ดอกไม้ไม่รู้เป็นดอกอะไรก็เกิดขึ้นที่นี่ นี่ก็ถ่ายกับเด็กๆบริเวณแถวนี้ หน้าตาของชาวกัสมีหรือแคสเมียเนี่ยก็ ค่อนข้างผิวขาวหน้าตาคล้ายฝรั่ง ตรงบริเวณนี้น่าสนใจมากท่านทั้งหลาย นั่นก็คือเขาสกัดหินทำเป็นร่องเป็นที่ระบายน้ำออกจากอาคารภายใน วิหารที่อยู่ของพระสงฆ์อันเนื่องจากว่าวิหารนั้นค่อนข้างกว้างมาก จึงไม่มีหลังคา จะมีหลังคาก็เฉพาะบริเวณห้องของพระเท่านั้น แต่ว่าตรงกลางของวิหารจะปล่อยโล่งๆ ดังนั้นเมื่อฝนตกก็ต้องมีทางระบายน้ำออกมา ที่อาตมาจับอยู่ตรงนี้ ที่อาคารหมายเลข2นี้น่าสนใจมากท่านทั้งหลาย ส่วนตรงบริเวณนี้ก็เป็นเศียรขององค์พระ แต่ว่าหันคว่ำลงไป ก็เลยถือโอกาสหมุนให้ท่านทั้งหลายได้ดูเศียรองค์พระ คนละชิ้นส่วนกันก็มาวางไว้ตรงนี้ ชิ้นส่วนตรงนี้เนี่ยก็เป็นบริเวณสะเอวขององค์พระ ก็ตรงบริเวณหน้าอกจนกระทั่งถึงพระบาท แต่ว่าก็โดนทุบทำลายเสียหายไปไม่น้อยเลยทีเดียว แต่ก็ยังเห็นร่องรอยอยู่ ส่วนภาพนี้ก็เป็นเศียรขององค์พุทธรูปที่ชัดเจน น่าเสียดายน่าจะเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ ภาพนี้ก็น่าสนใจมากนั่นก็คือร่องรอยของพระพุทธรูป ที่แกะสลักไว้จะมีริ้วจีวรเห็นชัดเลยทีเดียว นี่ก็เป็นเศียรของพระพุทธรูปเหมือนกันแตกหักเสียหายเอามาวางไว้ตรงบริเวณนี้ ส่วนหินก้อนนี้ก็เป็นร่องรอยแกะสลักเป็นลวดลายก็ไม่มั่นใจว่าเป็นรูปอะไร พุทธสถานที่ปริหาสปุระ แห่งนี้ได้รับการขุดค้นจากกรมโบราณคดีของอินเดียในปี 2531 หรือปี 1988 ก็ได้พบพระพุทธรูปหลายองค์เลยทีเดียว เช่นพระพุทธรูปทรงเครื่องทำจากหินดำอย่างที่ทุกท่านเห็นในภาพ รวมถึงพระพุทธรูปที่ทำจากทองสำริดศิลปะคล้ายๆกับคันธาระงดงามเลยทีเดียว ปัจจุบันทั้งสององค์นี้ก็นำไปเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ที่ศรีนคร นอกจากพระพุทธรูปแล้วก็ยังพบพระโพธิสัตว์อีกหลายองค์เลยทีเดียว จากนั้นก็พาท่านทั้งหลายเดินทางมาชมจุดที่ 3 นั้นคือเป็นอาคารหลังที่ 3 เป็นไฮไลท์ของพุทธสถานที่นี่ เห็นแล้วก็เหมือนพีระมิดอียิปต์ใหญ่โตมโหฬารเลยทีเดียว สร้างจากหินดำพุทธสถานที่นี่นั้นใหญ่โตมโหฬารถือว่าใหญ่ที่สุดในอินเดียภาคเหนือก็ว่าได้ โดยความอุปถัมภ์ของกษัตริย์กัสมีหรือแคชเมียร์ผู้มีนามว่าพระเจ้าลลิตาทิต เมื่อมาถึงอาตมาก็ถือโอกาสได้สเก็ตลักษณะโครงสร้างของสถูปหลังนี้ซึ่งเป็นอาคารหลังที่ 3 สังเกตดูจะทำเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมฝั่งละ 14 เหลี่ยม รวมแล้ว 4 ด้านก็ได้ทั้งหมด 56 เหลี่ยมพอดี บันไดทางขึ้นตรงนี้เนี่ยความยาวทั้งหมด 14 เมตรทำเป็นขั้นขึ้นไปเดิมนั้นสถูปแห่งนี้ได้พังทลายลง อย่างที่ทุกท่านเห็นในภาพจนกระทั่งปี 2533 หรือปี 1990 ก็มีการบูรณะสถูปตรงนี้จนกระทั่งสมบูรณ์อย่างที่ทุกท่านเห็นในภาพขณะนี้ ตรงบริเวณบันไดนั้นก็จะมีรูอยู่ตรงนี้สันนิษฐานว่าก็น่าจะมีเสาตั้งขึ้นมาเพราะทำเป็นเดือยลงไปแต่ว่าปัจจุบันนั้นก็ไม่เห็นแล้วที่ฝั่งด้านซ้ายนี้ก็จะแกะสลักเป็นรูปมนุษย์อยู่ในท่านั่งขัดสมาธิมือทั้งสองฝั่งนั้นก็ยกขึ้นไปประคองไว้มีทั้งสองด้านเลยทีเดียวแกะสลักด้วยหินดำค่อนข้างแข็งแรงก่อนที่จะพาท่านทั้งหลายขึ้นไปก็จะขออนุญาตเดินวนมาทางด้านซ้ายก่อนเพื่อให้ท่านทั้งหลายได้เห็นแนวของพระสถูปพระสถูปแห่งนี้สร้างใหญ่โตมโหฬารเลยทีเดียวแกะสลักด้วยหินแต่ละก้อนนั้นใหญ่โต ขนมานี่ก็คงต้องใช้เวลาในการขนเนื่องจากว่าหินนั้นไม่ได้ใกล้สถานที่ตรงนี้เท่าใดนักตรงบริเวณมุมนี้ก็ทำน่าสนใจมากทำลดหลั่นกันขึ้นไปสวยงามเลยทีเดียวส่วนตรงบริเวณนี้ก็ยังมีร่องรอยของสัตว์ในวรรณคดีแกะสลักไว้ที่นี่จากนั้นเมื่อวนมาถึงบริเวณด้านนี้แล้วก็จะพาท่านทั้งหลายเดินขึ้นไปชมบริเวณด้านบนกัน ชั้นแรกนี้ก็8ขั้นเดินขึ้นไปอีกก็10ขั้นเมื่อเดินขึ้นมา8ขั้นแรก ฝั่งทางด้านขวานี่ก็มีร่องรอยของการแกะสลักเป็นรูปของมนุษย์คล้ายๆกับเทพอยู่ในท่ายืนแกะสลักไว้ที่ฝั่งทางด้านนี้ ชั้นที่2นี้ขั้นบันไดก็ประมาณ10ขั้น เมื่อเดินขึ้นมาข้างบนแล้วก็จะสังเกตเห็นว่า ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวมองทัศนียภาพได้กว้างไกลอันเนื่องจากพุทธสถานแห่งนี้สร้างบนเนินสูงความสูงในปัจจุบันก็7เมตรแต่ว่าในอดีตที่พระสถูปแห่งนี้สมบูรณ์นั้นน่าจะงดงามใหญ่โตอลังการเลยทีเดียว ขึ้นมาภายในบริเวณด้านบนนี้ก็เหลือแต่ก้อนอิฐกองกันเต็มไปหมดเลยทีเดียวก็คือซากของพระสถูปที่ถูกทุบทำลายก็เป็นสภาพที่น่าเสียดายอย่างยิ่งเลยทีเดียวตรงกลางของสถูปนั้นมีหินก้อนใหญ่ตั้งอยู่ตรงนี้น่าสนใจมากไม่รู้ว่า มีจุดประสงค์ในการสร้างอย่างไรแล้วก็ตรงกลางนั้นก็เจาะเป็นรูไว้ เห็นแล้วก็ให้นึกจินตนาการไปในอดีตว่าถ้าพระสถูปองค์นี้ยังสมบูรณ์นี่น่าจะยิ่งใหญ่อลังการมากเรามาในปัจจุบันนี้พ.ศ.
2566 ก็ยังใหญ่โตโมโหลานเลยทีเดียว ถ้าสมบูรณ์นั้นจะใหญ่โตโมโหลานขนาดไหน นี่คือทัศนียภาพของพระสถูปที่ปริหาสปุระหรือปารัสโปรา อำเภอพารามุลล่า รัฐชัมมูและกัศมีร์นำพาท่านทั้งหลายมาชมในวันนี้ ในระหว่างที่เรากำลังเดินสำรวจอยู่นั้นก็มีชาวอินเดียที่อาศัยอยู่ที่นี่ ก็เข้ามาสอบถามว่ามาจากไหน พวกเราก็ตอบว่ามาจากเมืองไทย พวกเขาก็ถามว่ามาท่องเที่ยวหรือ เราก็ตอบไปว่าใช่ พวกเขาก็เลยบอกว่าส่วนใหญ่ต่างชาติไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือที่ไหนก็มักจะไปเที่ยวที่กุนมาร์กไปเล่นหิมะกัน หรือไม่งั้นก็ไปร่องเรือที่ทะเลสาบ แล้วทำไมพวกคุณไม่ไปที่นั่น พวกเราก็ได้ตอบว่าเราไม่ได้มาท่องเที่ยวแต่ว่ามาสำรวจร่องรอยความรุ่งเรืองของพุทธศาสนาในอดีตการที่ผ่านมา พวกเขาก็ทำท่างงๆแล้วก็จากไป แต่ว่าก็ขออนุญาตถ่ายรูปด้วย พุทธสถานแห่งนี้ทางการค่อนข้างเข้มงวดในการถ่ายภาพมุมสูง นั่นก็คือการใช้โดรน จึงไม่ได้มีภาพมุมสูงมาฝากท่านทั้งหลาย พบกันใหม่ในตอนต่อไปขอเจริญพร